สวัสดีค่ะพี่น้องชาว Facebook และชาว YouTube ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับพี่วาโยอีกนะคะ ตอนนี้เวลาประมาณตี 4ค่ะนะคะเกือบตี 4เนาะเพิ่งกลับมาจากวัดฉลองก็ยังไม่ได้กินอะไรก็ไปกินอะไรเล่นๆจากวัดฉลองมา วัดฉลองเป็นงานประจำปีของจังหวัดภูเก็ตที่ หลวงพ่อแช่มเนาะวัดฉลองเนาะอันนี้ที่เห็นเลยนะคะ ขอบอกเลยว่าเคยกินอยู่ครั้งหนึ่งเพราะว่าพี่เดียเอามาให้กินจากบ้านแม่แตนเนาะเป็นไส้หมูพะโล้นะคะ จากกาดช้างเผือกจังหวัดเชียงใหม่เจ้าเขาบอกอร่อยมากเขาบอกเลยเนาะ กินกับข้าว เครื่องในไม่เหม็นเป็นเครื่องในเป็นไส้ อันนี้เป็นไส้พะโล้แต่ว่าเขาจะร้านเขาจะขายข้าวขาหมูเนาะ มาชิมกันดีกว่าห่างหายไปนานหลายคลิป ทำเหมือนกินพะโล้อะไรเงี้ย ดูสิ อุ้ย ไม่อยากสืบว่าจะอร่อยแค่ไหน ไส้ไม่เหม็นด้วยนะ ซดน้ำ นัว จริงๆเราต้องกินกับตะเกียบนะกินกับตะเกียบดีไหม อร่อย คงเป็นเจ้าเด็ดเจ้าดังเขาอะ ถ้าใครรู้ลองเม้นต์มันนะ ข้าวขาหมูกาดช้างเผือกป่า ดู รสน้ำ อร่อย ได้ ตักเลย ต้องขอบคุณพี่เดียมากนะคะเอามาหิ้วมาฝาก ไม่เหม็นด้วย ไม่ได้ลงคลิปหลายวัน โอเคนะคะ วันนี้ชมกันแบบพอหอมปากหอมคอนะคะ สัญญาว่า จะกลับครัวกลีบทองจะกลับมา แล้วก็วาโยชวนชิมจะกลับมานะคะ ก็ อย่าเพิ่งลืมไปนะคะ หายไปหลายวันนะ เนาะอร่อยไส้หมูพะโล้นะคะก็เจ้ากาดช้างเผือกค่ะนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ